จะอธิบาย ขันธ์ห้า อย่างละเอียดนะ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าประกอบด้วยรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นะ มีห้าอย่าง อ่าลองนึกภาพตามนะไม่ไม่ได้เขียนกระดานไม่ได้เขียนไว้บอร์ดให้เห็น รูปก็คือร่างกาย เวทนา สัญญา สังขาร สามอย่างเนี้ย เรียกว่า เจตสิก อ่า เจตสิกนะ เจตสิก แปลว่า มันเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต เป็นเครื่องปรุงแต่งจิต ปรุงให้จิต แปรเปลี่ยนไปตามสภาพ ของเครื่องปรุง ของ สังขารนั่นแหละตัวสังขารเนี่ยตัวหลัก เวทนาก็ความรู้สึก สัญญาก็ความจำ ส่วนสังขารเนี่ยจะมีแยกไปอีกประมาณห้าสิบตัวนะจำไม่ได้ว่าห้าสิบหรือห้าสิบสอง ตัวนะ อ่า เป็นเครื่องปรุงถ้าถ้าเปรียบเป็นเครื่องปรุงอาหาร ก็เวทนาจะมีอยู่ขวดเดียวนะมีมีอยู่ชนิดเดียว สัญญาก็มีอยู่ขวดเดียว ส่วนสังขารเนี่ยจะมีอยู่ห้าสิบขวดนะ ห้าสิบขวดห้าสิบแต่ละขวดก็เป็นละคนละชนิดไป ถ้าเป็นเครื่องปรุงอาหารเราก็จะมีขวดหนึ่งก็เป็นพริกขวดหนึ่งก็เป็นเกลือผงชูรสน้ำปลา ซอสซีอิ๊วอะไรเงี้ยนะ อ่า นี่แหละ เวทนาก็มีอยู่อย่างเดียว สัญญามีอยู่อย่างเดียว ส่วนสังขารเนี่ยมีอยู่ห้าสิบอย่าง ห้าสิบประเภททั้งหมดเนี่ยเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต ลำพังจิตอย่างเดียวเนี่ยจิตหรือวิญญาณอันเดียวกันนะ วิญญาณหรือจิตเนี่ยเป็นอันเดียวกันแต่เรียกชื่อต่างกันเฉยๆ นะให้เข้าใจแบบนี้ไว้นะ ลำพังจิตหรือวิญญาณเนี่ยตัวมันเนี่ย มัน มีสภาพรู้อย่างเดียว แต่ มันจะ ทำให้มีอารมณ์ โลภโกรธหลง พอใจไม่พอใจ มันจะเกิดจากเจตสิกหรือเครื่องปรุง เครื่องปรุงมาทำให้จิตมันขุ่นมัวเศร้าหมอง ฮะ เข้าใจไหมก็คือตัวสังขารนั่นแหละตัวหลัก แต่ก็อาศัยเวทนาเวทนาสัญญา อาศัยสัญญาความจำได้ สังขารก็มาปรุงต่อ ทำให้จิต กลายเป็นจิตเศร้าหมอง จิตขุ่นมัวจิตพอใจจิตยินดีจิตโกรธจิตเกลียด จิตรักจิตชังอะไรทำนองเนี้ย จิตง่วงเหงา หานอน จิตสงสัยอะไรเงี้ย ลำพังจิตอย่างเดียวเนี่ย มันมีสภาพรู้อย่างเดียวรู้อย่างเดียว แต่ มันแปรเปลี่ยนไปโดยเครื่องปรุง เหมือนเราทำแกงเนี่ย ยกตัวอย่างอุปมาอุปไมยให้เห็นนะ จิตหรือนามเนี่ยพวกพวกนามธรรมเนี่ยเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณหรือจิตเนี่ย สี่ตัวเนี่ยนามขันธ์เนี่ย ก็ต้องมาอาศัยอยู่กับรูปหรือกายเนี่ย นะเป็นที่อยู่ แล้วกายเนี่ยหรือรูปรูปขันธ์เนี่ย จะดำรงอยู่ได้ก็ต้องมีจิตมาอาศัย คือทั้งรูปและนามเนี่ยต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าส่วนนามออกจากรูปออกจากร่างกายไปร่างกายก็ เขาเรียกว่าตายไง มันก็ ทำงานไม่ได้ก็ดำรงอยู่ไม่ได้ นะ มันอาศัยซึ่งกันและกันนะ จะเปรียบเทียบให้เห็นเวลาเราปรุงอาหาร หม้อเนี่ย เรามีภาชนะมีหม้อ หม้อนี้เปรียบเสมือนเป็นรูปเป็นกายนะ เราเทน้ำใส่ในหม้อ น้ำนี่เปรียบเสมือนจิตหรือวิญญาณ ยังเป็น น้ำใสๆอยู่ยังไม่มีอะไรเจือปน เนี่ยนี่คือสภาพของจิต ยังไม่มีการปรุงแต่งใดๆ เราจะทำต้มยำใช่ไหม เราก็ใส่ตะไคร้ลงไปใส่ข่าลงไปใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่คนอลงไปหรือใส่รสดีลงไปนะ ต้มเดือดแล้วแล้วก็ต้มยำกุ้งใช่ไหมก็ใส่กุ้งลงไป จะเอาน้ำใสน้ำข้น ถ้าน้ำข้นก็ใส่อะไรใส่คาร์เนชั่นเหรอใส่นม คาร์เนชั่นเหรอลงไป ถ้าน้ำใสก็ไม่ต้องใส่ ใส่มะนาว ใส่พริกใช่ไหม ใส่มะกรูดใส่ลงไปแล้ว เนี่ย พวกเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปนี่แหละคือเจตสิก มันก็ทำให้น้ำใสๆของจิตเนี่ยจิตจากเดิมเป็นน้ำใสๆเนี่ยกลายเป็นน้ำซุปน้ำต้มยำไป มันก็เป็นประเภท จิตประเภทหนึ่ง หรืออาหารประเภทหนึ่งก็คือต้มยำ แต่พอเราตั้งอีกหม้อหนึ่ง เราทำเป็นแกงเลียงเราใส่อะไรบ้างอะตำกะปิตำอะไรลงไปใช่ไหมเป็นแกงเลียง ใส่ ใส่อะไรบ้างอะ นึกไม่ออก <laughs> นั่นแหละ มันใส่เครื่องปรุงลงไปอีกแบบหนึ่งมันก็กลายเป็นแกงเลียง อืม พอใส่อีกแบบหนึ่งมันก็กลายเป็นต้มยำ เนี่ย พอเครื่อง เครื่องปรุงแต่งจิต ใส่ลงไป คนละชนิดแตกต่างกัน มันก็ทำให้จิตเนี่ยกลายเป็นจิต ต้มยำหรือจิตโกรธสมมตินะ จิตรัก อืม จิตแกงเลียง กลายเป็นจิตรัก อืม จิตโลภะจิตโลภอืมจิตโกรธ จิตหลงอะไรเงี้ย ถ้าเราใส่กะทิลงไปใส่ มะเขือลงไปใส่หมูหั่นลงไปก็กลายเป็นแกงเขียวหวานอย่างเงี้ย เนี่ย จากจิตที่ใสๆเป็นน้ำใสๆอยู่เราใส่เครื่องปรุงลงไป เครื่องปรุงแต่งจิตลงไปแต่ละชนิด ก็กลายเป็นอาหารเป็นจิตแต่ละประเภทไป ในอภิธรรมที่เขาเรียนกันอยู่เจ็ดปีแปดปีนั่นนะ เขาถึงบอกว่าจิตมีอยู่แปดสิบเก้าดวง โดย โดยแบบปกตินะแต่ถ้าแบบพิเศษจะมีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวง เนี่ย คำว่ามีกี่ดวงกี่ดวงเนี่ยก็คือเป็น ประเภทของจิตนี่แหละตามเครื่องปรุงแต่งจิตนี่แหละ พอใส่เครื่องปรุงแบบนี้ ก็จะได้จิต ประเภทนี้ใส่เครื่องปรุงอีกแบบนึง ผสมลงไปเนี่ยก็กลายเป็น จิตอีกประเภทหนึ่งที่ว่าดวงเนี่ยก็คือเป็นประเภทของจิตนั่นแหละ คือ ที่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ให้ไปศึกษาไป ไปเรียนอภิธรรมนะแต่ ผมย่อยมาแล้ว ผมศึกษามาแล้วคุณไม่ต้องไปศึกษา ผมสรุปมาแล้วเคี่ยวมาแล้ว สรุปมาให้แล้ว เอาแค่นี้ จิตโดยธรรมชาตินะมัน มันบริสุทธิ์อยู่ แต่จิตมันมัวหมองหรือว่ามันเกิดโลภะโทสะอะไรขึ้นมาเนี่ยเพราะเกิดจากการปรุงแต่ง ตัวสังขารนี่แหละตัวดี มันมีอยู่ห้าสิบขวด ห้าสิบประเภท ในนั้นมีอะไรบ้างอะ มี ไอ อย่าง วิจิกิจฉา อุทธัจจะ กุกุจจะ นะคุ้นๆไหมชื่อพวกนี้พวกนี้เป็นเครื่องปรุงเป็นอยู่ในกลุ่มสังขารเจตสิกทั้งนั้นเลย นะปัญญาก็ใช่นะ สติก็ใช่ ปัสสัทธิก็ใช่ เอกคตาเจตสิกก็ใช่ มนสิการก็ใช่ผัสสะเจตสิกเนี่ยเป็นกลุ่มเจตสิกทั้งนั้นเลยพวกนี้ มีอะไรอีกล่ะ ในกลุ่มที่เป็นอกุศลนี่มีอยู่ประมาณสิบสี่ตัวนะ อโนตัปปะ อหิริกะเนี่ยไม่เกรงกลัวต่อบาปอะไรพวกนี้ มีโม มีอะไร ฉันทะอะไรพวกนี้วิริยะใช่หมดเลยนะ แต่เขาก็จำแนกประเภทของเจตสิกว่าเป็นฝ่ายอกุศลเป็นฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีอีกนะ แต่นั้นมันละเอียดเกินไป เอาแค่ว่ามองให้เห็นภาพว่าจิตเนี่ย มันเหมือนเป็นจะเปรียบเทียบให้เห็น เป็นเหมือน เอาเป็นสนามฟุตบอลนะ เป็นพื้นอยู่ มันไม่มีอะไรจิตเนี่ยมัน จิตประภัสสรที่เขาว่านะ มันผ่องใสมันไม่มีการปรุงแต่งอะไรมันเป็นแค่ธาตุรู้ เป็นแค่ธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ ในสนามฟุตบอลนั้นก็จะมีกรรมการไปเล่นอยู่ มีนักฟุตบอลฝ่ายทั้งสองฝ่ายอยู่ แต่ละฝ่ายก็มีอะไรสิบเอ็ดคนใช่ไหม มีกรรมการอยู่สี่คนแล้วก็มีลูกฟุตบอล แล้วก็เตะกันไปเตะกันมาอยู่บนสนามเล่นอยู่บนสนามนั่นแหละ ไอตัวที่เล่นอยู่บนสนามทั้งกรรมการทั้งนักฟุตบอลทั้งสองฝ่ายนั่นแหละทั้งลูกบอล ลูกฟุตบอล เปรียบเหมือนเจตสิกนั่นแหละมันเกิด ดับมันวิ่งไปวิ่งมาเกิดอยู่บนสนามก็คือเกิดอยู่ในจิต นั่นแหละ มันก็แปรเปลี่ยนแปรปรวนเปลี่ยนแปลง อยู่บน สนามฟุตบอล แต่สนามฟุตบอลมันก็ยังเหมือนเดิม อืม มันเป็น background เป็นพื้นเป็น ground อยู่ แต่ตัวที่เปลี่ยนแปลงอยู่เนี่ย ก็เป็นนักฟุตบอลนี่แหละที่วิ่งไปวิ่งมามันไม่ได้อยู่กับที่ เปรียบเสมือน สังขารเราเนี่ย เดี๋ยวมันก็คิดเดี๋ยวมันก็ ดีใจเดี๋ยวมันก็เสียใจมันมัน มันปรุงแต่งอยู่เนี่ยมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาไง แต่จิตเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม ใสสะอาดอยู่เหมือนเดิม เป็นสนามก็สนามอยู่เหมือนเดิมอย่างนั้นแหละ หรือเปรียบเป็นจอหนังก็ได้ จอหนังเนี่ยเคยดูหนังกลางแปลงไหม หรือหนังในโรงก็ได้ในโรงหนังเนี่ย ตัวจอหนังก็เป็น background เป็นพื้น ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ก็เปรียบเสมือนเป็นจิตเป็นวิญญาณนะ เวลาเขาฉายหนังไปเนี่ยก็จะมีภาพพระเอกนางเอกโจรผู้ร้ายยิงกันสนั่นหวั่นไหวสนั่นสะเทือน เลือด แตกระเบิด ทั้งระเบิดทั้งรถถังอะไรเงี้ย ทั้งเลือดกระเซ็น ตาย มันก็เป็นแค่มายาภาพที่ฉายอยู่บนจิต เนี่ยพวกเนี้ย เวทนาสัญญาสังขารรูป เกิดอยู่ในจิตทั้งนั้นน่ะ จิตนี้มันรู้หมดเลยมันเห็น เห็นทั้งรูปเห็นทั้งเวทนาเห็นทั้งสัญญาเห็นทั้งสังขารเพราะว่ามันเป็นสับเซตของจอหนังไง อ่าเคยเรียนคณิตศาสตร์ไหมมีเซตสับเซต เป็นเป็นส่วนหนึ่งบรรจุอยู่ในจิตอ่ะพูดง่ายๆเกิดอยู่ในจิตจิตมันรับรู้ได้หมดอ่ะ เห็นรูปเห็นร่างกาย เห็นอะไรอีกอ่ะ ความรู้สึก เกิดขึ้นมารู้สึกพอใจไม่พอใจรู้สึกเจ็บรู้สึกคันตรงไหนตรงนั้นตรงนี้มันก็รู้ไอ้ทุรู้ที่รู้ก็คือจิตนั่นแหละรู้ วิญญาณนั่นแหละรู้ มันจำได้มันก็รู้รู้ว่าจำได้ ก็จิตนั่นแหละรู้ จิตมันเห็น รูปกับเห็นเจตสิกทำงาน หรือมันคิดฟุ้งปรุงแต่งอะไรต่างๆนานามันก็รู้อยู่ ก็จิตวิญญาณนั่นแหละรู้ ขันธ์ห้าเขารู้ขันธ์ห้าของเขาเอง พอจิตมันเห็น เห็นสังขารความคิดปรุงแต่ง เห็นสัญญาเห็นเห็น เห็นความจำได้ไหมรู้ที่มันนึกได้นะ นึกได้ก็รู้ มันคิดมันมีอารมณ์ ปรุงแต่งอะไรต่างๆอารมณ์โกรธ มันก็รู้ตัวรู้ตัวว่าตัวเองกำลังโกรธ เห็นหน้าคนนั้นมามันก็จำได้มันก็รู้รู้ว่าจำได้ นี่แหละก็คือจิตมันรู้ นี่แหละ พอจิตมันเห็นเจตสิก เห็นเวทนาเห็นสัญญาเห็นสังขารเห็นรูป เห็นรูปก็เห็นเจตสิก นี่แหละ มันเป็นการแยกแยก แยกขันธ์แยกขันธ์ ก็คือแยกให้เห็นว่าการทำงาน แต่ละส่วนมันทำงานอยู่ ตัวที่เห็นก็คือจิต จิตเห็นอะไร เห็นความคิดปรุงแต่งก็คือแสดงว่าเห็นสังขารมันเกิด มันดับไปแล้วมันก็คิดเรื่องใหม่ขึ้นมา นั่นแหละ สังขารมันก็เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไป มันก็คิดเรื่องใหม่มันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป มันก็เกิดอยู่ในจิตนั่นแหละจิตเนี่ยเป็นเป็น universe รูปกับเจตสิกเป็น เป็น subset นะ มันอยู่อยู่ใน จิต เป็นการเปรียบเทียบนะ ไม่ใช่ว่ามันบรรจุแล้วไปนึกภาพเออมันบรรจุยังไงวะเป็นรูปร่างยังไงวะไม่ใช่อย่างนั้นนะมันเป็นคำพูดอย่าไปหลงคำพูดอย่าไปยึดคำพูดนะ คำพูดก็คือ นี่ก็เป็นการปรุงแต่งอย่างหนึ่งปรุงแต่งออกมาเป็นภาษาก็มาจากสังขารนั่นแหละ ปรุงออกมาพูดออกมา ออกมาเป็นภาษา ทำไมต้องพูดออกมาถ้าไม่พูดจะรู้เรื่องกันไหมล่ะ เออ นั่งอยู่เฉยๆจะรู้เรื่องกันไหมล่ะ <laughs> มันก็ต้องปรุงต้องอะไรออกมาใช่ไหมเออ ก็อาศัยขันธ์นี่แหละ ทำงานปรุงออกมาเป็นภาษาพูด อาศัยเจตสิกนี่แหละ รูปเวทนาสัญญาสังขารนี่แหละ นี่แหละ มันนึกได้มันจำได้ก็รู้มันคิดฟุ้งซ่านก็รู้ มันปรุงแต่งจิตยังไงทำให้จิตมีอารมณ์แปรปรวนไปอะไรยังไงก็รู้ก็เห็นมันเออ แค่นี้แหละ นี่แหละคือการ เรียนรู้ขันธ์เห็นขันธ์มันทำงาน นี่แหละคือขันธ์ห้าการทำงานของเขา แล้วนิพพานล่ะที่แสวงหากันนะมันเป็นยังไงอ่ะ นิพพานเนี่ยมันพ้นจากความเป็นขันธ์หรือเขาเรียกว่าขันธวิมุตติ ส่วนของขันธ์เนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งอยู่ ส่วนนิพพานเนี่ยมันพ้นจากการปรุงแต่ง พ้นจากการปรุงแต่งก็คือสภาพที่สงบ ที่ครอบคลุมขันธ์ห้าไปอีกทีหนึ่ง ก็เห็นขันธ์ห้าเขาทำงานนี่แหละ เหมือนสเปซที่อยู่รอบเราอะยกตัวอย่างนะสเปซเหมือนสเปซ ช่องว่างต่างๆเนี่ย มันบรรจุได้หมดอะ บรรจุบ้านก็ได้ต้นไม้ก็ได้บรรจุทั้งโลกได้ทั้งจักรวาลได้ แล้วมันก็ ไม่ว่าเราจะเอาอะไรไปวางมันวางได้หมด มันไม่มีเต็มอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนรอบๆเราเนี่ยที่เป็นช่องว่างต่างๆเนี่ย เปรียบเปรียบให้เห็นนะ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันก็อยู่อย่างนั้นก็มัน มันบรรจุได้หมดอ่ะเอาต้นไม้มาปลูก ก็มีที่ว่างให้ปลูก ก็ปลูกลงดินแต่ว่าสเปซมันก็มี เนี่ย มันไม่มีการปรุงแต่งอะไรรอบๆเราเนี่ย เหมือนเหมือนอากาศ ช่องอากาศรอบๆเราเนี่ยเปรียบเปรียบเทียบให้เห็นนะ ใช้ภาษาอังกฤษว่า space space เนี่ย แต่จะไปยึดเอาความสงบเอานิพพานก็ไม่ได้อีกนะยึดเอาอะไรไม่ได้นะ ฝ่ายขันธ์ห้าที่เขาทำงานก็ก็ทำงานไป แต่มันก็อยู่ ภายใต้อนัตตานะหรือสุญญตา ก็คือความไม่มีเรา ก็ขันธ์ห้าเขาก็ทำงานไปไม่มีเรา ไปร่วมไปแจม หรือความสงบฝ่ายนิพพาน ที่อยู่รอบๆเรา ก็ไม่มีเราก็เป็นอนัตตาก็เป็นสุญญตาเหมือนกัน ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมเพื่อจะไปยึดเอาฝ่ายนิพพาน ไปยึดเอาความสงบ ไปยึดเอาอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะ ถ้ายึดอยู่มันก็มีผู้ยึด เหมือนจิ้งจกอ่ะมันยึดอยู่ฝาผนังอ่ะ มีการยึดก็มีผู้ยึดกับสิ่งที่ถูกยึดไงมีผู้ยึดก็ยังมีตัวตนไงก็ยังมีอัตตาอยู่ไม่ใช่สุญญตาไม่ใช่อนัตตาแล้ว อนัตตาคือความไม่มีเราไม่มีใครไปยึดเอาอะไรทั้งนั้น ไม่มีธรรมให้ยึดไม่มีนิพพานให้ยึดไม่มีอรหันต์ให้ยึด พอเข้าใจตรงนี้ เขาถึงเรียกว่าเข้าถึงนิพพานเข้าถึงอรหันต์ พอไม่ยึดอรหันต์ไม่ยึดนิพพาน กลับมา สู่ความไม่อยากได้อะไร นั่นแหละ มันถึงจะได้เหมือนพระอานนท์นะ พรุ่งนี้เขาจะสังคายนา พระมหากัสสปะเชิญพระอรหันต์ไว้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูป เว้นไว้หนึ่ง เว้นที่ไว้หนึ่งเอาไว้ให้พระอานนท์แต่พระอานนท์ยังไม่เป็นอรหันต์เป็นแค่โสดาบันพระพุทธเจ้า เสด็จ ปรินิพพานไปแล้วนะสามเดือน พระอานนท์ เร่ง ปฏิบัติเพื่อจะให้ เป็นพระอรหันต์เพื่อพรุ่งนี้จะได้เข้าสังคายนาเพราะว่าขาดพระอานนท์ไม่ได้ ท่านเป็นพระหูสูตรท่านเป็นเลขาพระพุทธเจ้า ท่านรู้หมดพระพุทธเจ้า เทศสอนใครอะไรตรงไหนว่ายังไง ท่านจำได้หมด แม้ พระพุทธเจ้าจะไปกิจนิมนต์ที่ท่านไม่ได้ไปด้วย มันเป็นเงื่อนไขที่ท่านก่อนที่จะรับเป็นเลขาพระพุทธเจ้านั่นนะเป็นพระอุปถาก ท่านบอกว่าถ้าพระพุทธเจ้าไปเทศไปสอนอะไรที่ไหนเนี่ยกลับมาต้องมาเล่าให้ท่านฟัง เพราะอะไรเพราะว่า เดี๋ยวคนจะตำหนิพระพุทธเจ้าได้ว่า เลขาเนี่ยอยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าซะเปล่าพระพุทธเจ้าไปเทศสอนอะไรใครที่ไหนไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ย สุดท้าย ผลจากตรงนี้ก็ทำให้ท่าน กลายเป็นพหูสูตรแล้วก็ตอนสังคายนาที่จะทำเป็นพระไตรปิฎกเนี่ย แต่ยังไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรนะเป็นแค่ทบทวนแล้วก็ท่องด้วย วาจานะท่องด้วยปากปาก ไตรปิฎกครั้งแรกๆเนี่ยเป็นการท่องด้วยปาก ขาดพระอานนท์ไม่ได้ไงเพราะว่าพระอานนท์จะมาเป็นคนเล่า พระสูตร ส่วนพระวินัยนี้เป็นพระอุบาลี ท่านจะชำนาญเรื่องวินัย เนี่ยพระอานนท์ก็เลยเร่งเร่งที่จะปฏิบัติเพื่อให้บรรลุพระอรหันต์ในคืนนั้นก่อนที่จะ สังคายนาตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ท่านก็เร่งความเพียรอย่างเต็มที่ ท่านก็ยังไม่ได้เข้าไม่ถึง จนท่านว่า เอ๊ ปกติพระพุทธองค์ก็ ทำนายไม่เคยผิดพลาดนะ พระพุทธองค์บอกว่า พระอานนท์จะบรรลุธรรมหลังจากที่ท่านเสด็จเข้าปรินิพพาน สามเดือนอะไรเนี่ยมั้ง <coughs> นั่นก็เลยว่าเอ๊ะสงสัยจะทำนายผิดแล้วมั้ง สุดท้ายท่าน หมดอะไรตายอยากไม่เอาแล้ว พอแล้วพอกันทีไม่เอาแล้วอรหันต์ไม่เอาแล้ว หมดหวังแล้วทำยังไงก็ไม่ได้ เลิกล้มความตั้งใจนอนดีกว่าไม่เอาแล้ว กำลังจะเอนนอน พอท่านปล่อยวางความอยากเป็นอรหันต์ มันก็เลย ได้ คำว่าได้ก็ไม่มีผู้ได้นะ แต่มันเป็นภาษา เข้าถึง แต่ก็ไม่มีผู้เข้าถึง การไม่มีผู้เข้าถึง นั่นแหละมันคือการเข้าถึง <laughs> ถ้ามีผู้อยู่มันยังมีตัวตนอัตตาอยู่ นี่แหละเพราะท่านไม่เอาเนี่ยท่านถึงได้ ถึงเข้าถึง นี่แหละเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้ายังบอกว่าตัวเอง จะไปเอาอรหันต์นิพพานเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่ได้มันไม่ถึง มันต้องหมดความ อยากที่จะได้ นั่นแหละท่านกำลังเอนนอนปุ๊บเนี่ยหมดอะไรตายอยากไม่เอาละกำลังเอนตัวนอนเนี่ย กึ่งนั่งกึ่งนอนเนี่ย ยังหลังไม่ยังไม่แตะพื้น ท่านก็เข้าถึง อรหันต์ นี่ นี่แหละความ เป็นขันธ์กับความขันธวิมุตติขันธ์กับขันธวิมุตติ ขันธวิมุตติเนี่ยก็คือพ้นจาก ความเป็นขันธ์ก็คือนิพพาน ส่วนขันธ์ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เขาทำงานอยู่ วิธีปฏิบัติยังไง ก็ observe observe ดูขันธ์เขาทำงานนี่แหละ ความคิดเกิดขึ้น อารมณ์เกิดขึ้น ก็เป็นสังขารนะก็เป็นสังขารขันธ์ขึ้นมา เกิดขึ้นมา แล้วก็หายไป ก็ตอนที่มันหายไปนั่นแหละ เขาเรียกว่าดับ ตอนที่มันอารมณ์ ไม่พอใจเกิดขึ้นมา ก็เรียกว่ามันเกิด พอ เห็นมัน เห็น เห็นมันว่า เออ กำลังไม่พอใจ ก็จะดับไป พระไตรลักษณ์ทำงานตอนที่ ตอนนี้แหละ ตอนที่มันดับนี่แหละ ตอนที่มันเกิดมันดับนี่แหละ ก็คือ